ฮัลโหล ก็กลับมาเจอกับลิเดียอีกครั้งแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมากินอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ลิเดียจะมากินมาม่าเผ็ดนะคะ นี่เป็นมาม่าเผ็ดของประเทศอินโดนีเซียนะคะ แต่ว่ามีขายที่มาเลเซียนะคะ ก็วันนี้ลิเดียจะมากินมาม่าเผ็ดของอินโดนีเซียนะคะ ว่าจะกินได้หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเราไปต้มมาม่ากันเลยนะคะ ก็ลิเดียต้มมาม่าเสร็จแล้วนะคะ นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ คือแบบกลิ่นหอมมาก คือพริกของเขาจะมีให้เลือกสองเลเวลนะคะ ก็คือเลเวลหนึ่งแล้วก็เลเวลสองนะคะ คือเลเวลหนึ่งแล้วก็เลเวลสองนะคะ คือพริกเขาจะให้มีใส่สองซองนะคะ ถ้าสำหรับใครที่แบบอยากจะกินแบบเผ็ดเลยนะ ก็ใส่เลเวลสองได้เลยนะคะ แต่ว่าปกติลิเดียจะกินเลเวลหนึ่งนะคะ เพราะว่าอืมเลเวลสองมันเผ็ดเกินไปนะคะ มันอาจจะทำให้เราแสบท้องได้นะ ก็วันนี้ลิเดียใส่เลเวลหนึ่งเท่านั้นนะคะ